แบบฝึกหัดบทที่ สี่ การบวก ลบ คูณ หารจำนวนนับ แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง แสดงการหาผลลัพธ์ ข้อ หนึ่ง ย่อย ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสาม บวกในแนวตั้งนะคะ ในหลักหน่วย ศูนย์บวกสาม ได้ สาม หลักสิบ แปดบวกสี่ ได้ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หลักร้อย เจ็ดบวกหก เป็น สิบสาม บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง หลักพัน สองบวกแปด เป็น สิบ บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง หลักหมื่น ห้าบวกหนึ่ง เป็น หก บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด คำตอบคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ต่อไปข้อที่สอง หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสี่ ลบ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในหลักหน่วยนะคะ สี่ลบเจ็ดไม่ได้ กระจายหลักสิบมาให้นะคะ เป็น สิบสี่ หลักสิบเหลือ เจ็ด สิบสี่ลบเจ็ดเหลือ เจ็ด ในหลักสิบ เจ็ดลบห้าเหลือ สอง หลักร้อย ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ กระจายหลักพันมาให้ เป็น สิบ หลักพันเหลือ ศูนย์ สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง หลักพันนะคะ ศูนย์ลบหกไม่ได้ กระจายมาเป็น สิบ หลักหมื่นเหลือ ห้า สิบลบหกเหลือ สี่ หลักหมื่น ห้าลบสองเหลือ สาม คำตอบก็คือ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อไปข้อที่สาม สามร้อยสี่สิบห้า คูณ ยี่สิบหก เริ่มคูณในหลักหน่วยโดยนำ หก คูณกับ สามร้อยสี่สิบห้า หกคูณห้า ได้ สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม หกคูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ บวกอีก สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง หกคูณสาม ได้ สิบแปด บวกอีก สอง เป็น ยี่สิบ เขียน ศูนย์ ในหลักร้อยและเขียน สอง ถัดไปทางซ้ายมือ ได้เป็น สองพันเจ็ดสิบ ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณเป็นเลข สอง นะคะ เลข สอง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น ยี่สิบ เติม ศูนย์ ในหลักหน่วย นำ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สอง คูณ สี่ ได้ แปด บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น เก้า สอง คูณ สาม ได้ หก ได้ หกพันเก้าร้อย นำสองบรรทัดมาบวกกันนะคะ ในหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หลักสิบ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด หลักร้อย ศูนย์บวกเก้าได้เก้า หลักพัน สองบวกหกได้แปด ได้คำตอบเป็น แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หาร สิบสอง ใช้วิธีการหารยาวนะคะ ท่องสูตรคูณแม่ สิบสอง สิบสอง คูณอะไรได้ ยี่สิบเก้า สิบสอง คูณสอง ได้ ยี่สิบสี่ เขียน ยี่สิบสี่ ตรงกับ ยี่สิบเก้า นำ ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ เก้า ลบ สี่ เหลือ ห้า สอง ลบ สอง เหลือ ศูนย์ ต่อไปดึง หก ลงมาเป็น ห้าสิบหก สิบสอง คูณ สี่ ได้ สี่สิบแปด เขียน สี่ ไว้ข้างบนนะคะ และเขียน สี่สิบแปด ลงมาหนึ่งบรรทัด นำ ห้าสิบหก ลบ สี่สิบแปด หก ลบ แปด ไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็น สิบหก สิบหก ลบ แปด เหลือ แปด ห้า กระจายไป หนึ่ง เหลือ สี่ สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ ต่อไปดึง สี่ ลงมาเป็น แปดสิบสี่ สิบสอง คูณ เจ็ด ได้ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ลบ แปดสิบสี่ เหลือ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งนะคะ ยี่สิบสี่ คูณจำนวนใดได้ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ในข้อนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ โดยนำ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่ง ได้ ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ เจ็ด ลบ สี่ เหลือ สาม สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง ดึง สี่ ลงมานะคะ พิจารณาอีกนะคะว่า สอง คูณอะไรได้ สิบสาม สอง คูณ หก ได้ สิบสอง นะคะ แต่ว่าตัวหารเป็น ยี่สิบสี่ ดังนั้นครูจะลดลงเป็น ห้า นะคะ นำ ห้า คูณกับ ยี่สิบสี่ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ห้า คูณ สอง ได้ สิบ บวกอีก สอง เป็น สิบสอง ลบกันเหลือ สี่ เหลือ หนึ่ง ดึง สี่ ลงมานะคะ ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ หก นะคะ ลงท้ายด้วย สี่ หก คูณ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก คูณ สอง ได้ สิบสอง บวกอีก สอง เป็น สิบสี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นจำนวนที่เรานำมาเติมในช่องว่างนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อไปข้อที่สองนะคะ จำนวนใดหารด้วย สิบเอ็ด ได้ ห้าร้อยยี่สิบหก ในข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร โดยนำผลหารคูณกับตัวหารนะคะ ก็จะได้ตัวตั้ง นำ ห้าร้อยยี่สิบหก คูณกับ สิบเอ็ด หนึ่งคูณหก ได้ หก หนึ่งคูณสอง ได้ สอง หนึ่งคูณห้า ได้ ห้า ต่อไปเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งในหลักสิบนะคะ เติมศูนย์ในหลักหน่วย หนึ่งคูณหก ได้ หก หนึ่งคูณสอง ได้ สอง หนึ่งคูณห้า ได้ ห้า นำมาบวกกันนะคะ ได้ หก แปด เจ็ด ห้า ได้คำตอบเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ดังนั้น ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก หาร สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบหก ต่อไปข้อที่สามค่ะ จำนวนใดคูณกับ สี่สิบเจ็ด ได้เท่ากับ หกพันห้าร้อยสามสิบสาม ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้าเรานำ หกพันห้าร้อยสามสิบสาม หารด้วย สี่สิบเจ็ด เราก็จะได้คำตอบนะคะ เขียน หกพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นตัวตั้ง หารด้วย สี่สิบเจ็ด อาจจะปัดขึ้นเป็น ห้าสิบ นะคะ และดูว่า ห้า คูณอะไรได้ หก ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า นำ หนึ่ง มาคูณกับ สี่สิบเจ็ด ได้ สี่สิบเจ็ด หกสิบห้า ลบ สี่สิบเจ็ด นะคะ ห้า ลบ เจ็ด ไม่ได้กระจายมาเป็น สิบห้า สิบห้า ลบ เจ็ด เหลือ แปด หก กระจายไป หนึ่ง เหลือ ห้า ห้า ลบ สี่ เหลือ หนึ่ง ต่อไปดึง สาม ลงมานะคะ พิจารณาใหม่นะคะว่า ห้า คูณอะไรได้ สิบแปด ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า นะคะ ลองนำ สาม มาคูณกับ สี่สิบเจ็ด สาม คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด สอง สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง บวกอีก สอง เป็น สิบสี่ สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง แปด ลบ สี่ เหลือ สี่ หนึ่ง ลบ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ ต่อไปดึง สาม ลงมานะคะ ได้เป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม เจ็ด คูณกับจำนวนใดแล้วลงท้ายด้วยสามนะคะ เจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสาม ดังนั้นลองนำเก้ามาคูณนะคะ เก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสาม ใส่สามทดหก เก้าคูณสี่ได้สามสิบหก บวกอีกหกเป็นสี่สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คูณสี่สิบเจ็ด ได้หกพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อไปข้อสี่นะคะ จำนวนอะไรคูณกันแล้วได้ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ในข้อนี้มีคำตอบหลากหลายนะคะ เช่นถ้านำหนึ่งมาเขียนนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ได้ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถ้าครูเติมเลขสองนะคะ สองคูณกับจำนวนใดได้ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ลองคิดในกระดาษทดนะคะ ใช้การหารสั้น สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คูณสอง สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สามลบสองเหลือหนึ่ง สองคูณเจ็ด ได้สิบสี่ สิบห้าลบสิบสี่เหลือหนึ่ง เป็นสิบสอง สองคูณหกได้สิบสอง ดังนั้นนะคะ สองคูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ได้ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ จำนวนใดคูณกับจำนวนใด แล้วได้ สี่ร้อยแปดสิบ ในข้อนี้ก็จะมีหลายคำตอบนะคะ ตัวอย่างเช่น สี่สิบแปด คูณสิบ ได้ สี่ร้อยแปดสิบ ข้อที่หกนะคะ จำนวนใดหารด้วยจำนวนใด แล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวอย่างคำตอบนะคะ สามร้อยหกสิบเก้า หารสาม ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้านะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไปหน้า เจ็ดสิบสาม ข้อที่สามนะคะ นำสามทั้งหมด สี่จำนวน มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ โดยใช้บวกลบคูณหาร และวงเล็บ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งถึงสิบ ตัวอย่างนะคะ ผลลัพธ์เป็น ศูนย์ ตัวอย่างเช่น สามบวกสาม ลบด้วย สามบวกสาม นะคะ ในวงเล็บแรก สามบวกสาม ได้ หก วงเล็บข้างหลัง สามบวกสาม ก็ได้ หก หกลบหก เหลือ ศูนย์ หรือ สามบวกสาม ได้ หก คูณด้วย สามลบสาม เท่ากับ ศูนย์ สามบวกสาม ได้ หก นะคะ สามลบสาม เหลือ ศูนย์ หกคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ หรือ สามลบสาม บวกด้วย สามลบสาม นะคะ ข้างหน้านะคะ สามลบสาม เหลือ ศูนย์ ข้างหลัง สามลบสาม เหลือ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ ได้ ศูนย์ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง ตัวอย่างเช่นนะคะ สามบวกสาม หารด้วย สามบวกสาม นะคะ สามบวกสาม ได้ หก นะคะ ทั้งวงเล็บข้างหน้า และวงเล็บหลัง หกหารหก เหลือ หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็น สอง ตัวอย่างนะคะ สาม หารสาม ได้ หนึ่ง แล้วก็ สาม หารสาม ได้ หนึ่ง ถ้าจะให้ผลลัพธ์เป็น สอง เราก็จะนำสองวงเล็บนี้มาบวกกันนะคะ ข้อที่สามนะคะ ผลลัพธ์เป็น สาม สาม บวก สาม บวก สาม ได้ เก้า นะคะ ถ้าจะให้ผลลัพธ์เป็น สาม ก็ต้องหารด้วย สาม นะคะ เพราะว่า สามคูณสาม ได้ เก้า ข้อที่สี่นะคะ ให้ผลลัพธ์เป็น สี่ ตัวอย่างเช่นนะคะ สามคูณสาม ได้ เก้า นะคะ บวก สาม เป็น สิบสอง สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ ข้อที่ห้านะคะ ให้ผลลัพธ์เป็น ห้า ตัวอย่างเช่น นำ สาม บวก สาม ได้ หก นะคะ ต่อไปจะต้องลบออก หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะลบด้วย สาม หาร สาม เพราะว่า สาม หาร สาม ได้ หนึ่ง สาม บวก สาม ได้ หก หก ลบ หนึ่ง เหลือ ห้า ข้อที่หกนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็น หก อย่างเช่นนะคะ สาม บวก สาม ได้ หก ลบด้วย สามลบสามนะคะ สามบวกสามได้หก สามลบสามเหลือศูนย์ หกลบศูนย์ก็เหลือหกเท่าเดิมนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็นเจ็ด ตัวอย่างเช่น สามบวกสามได้หก ต่อไปนะคะ จะต้องนำมาบวกกับหนึ่งนะคะ ถึงจะได้เจ็ด ดังนั้นวงเล็บข้างหลังนะคะ ครูก็จะเขียนเป็นสามหารสามได้หนึ่ง ตรงกลางนะคะ นำมาบวกกัน ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเจ็ด ข้อที่แปดนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็นแปด วงเล็บแรกนะคะ เราก็จะนำสามคูณสามได้เก้า จะต้องลบออกหนึ่งนะคะ ถึงจะได้แปด ดังนั้นวงเล็บข้างหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสามหารสามเท่ากับหนึ่ง ข้างหน้านะคะ สามคูณสามได้เก้า ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ให้ผลลัพธ์เป็นเก้านะคะ ข้างหน้านะคะ เราก็จะนำสามคูณสามได้เก้า วงเล็บข้างหลังนะคะ สามลบสามเหลือศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า และข้อที่สิบนะคะ ให้ผลลัพธ์เป็นสิบ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ข้างหน้านะคะ เราก็จะนำสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ดังนั้นวงเล็บข้างหลัง เราก็จะนำสามหารสามนะคะ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ได้เป็นแบบนี้นะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบ ข้อหนึ่ง พี่หนักมากกว่าน้องแปดกิโลกรัม ถ้าพี่หนักสามสิบห้ากิโลกรัม น้องหนักเท่าใด โจทย์บอกว่าพี่หนักกว่าน้องแปดกิโลกรัม โดยบอกน้ำหนักของพี่มานะคะ คือสามสิบห้ากิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักของน้องจะต้องน้อยกว่าสามสิบห้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ สามสิบห้า ลบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คำตอบนะคะ สามสิบห้า ลบแปด ได้ยี่สิบเจ็ด หน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปข้อที่สองค่ะ เพชรมีดินสอสีเป็นสามเท่าของจำนวนปากกา ถ้าเพชรมีดินสอสี ยี่สิบสี่ แท่ง เพชรมีปากกากี่ด้าม โจทย์บอกว่า มีดินสอสีเป็นสามเท่าของจำนวนปากกา ซึ่งดินสอสีคือ ยี่สิบสี่ แท่ง ถ้าเราจะหาจำนวนปากกานะคะ เราก็จะนำ ยี่สิบสี่ หารด้วย สาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ยี่สิบสี่ หาร สาม สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นเพชรมีปากกา แปด ด้ามนะคะ